Där är det 10, 11 nu, 11, 11 grader.
Ja. Mm.
สวัสดีค่ะ มา อีกรอบจ้า
Ja, tack för det.
มาอีกรอบ
Ja, har du bytt?
ถ่ายเอาชัดๆอันนี้ละจ้า
Nej.
Hur gick det med bilen?
ที่พามาพ้อบุญกฐินที่วัด
Går det bra nu?
Nu är det bra.
นี่จ้า
Nu är det bra.
นี่จ้า
Det är bara den som är fel, eller?
มี
Ja, på besiktning, ja.
เครื่องบริขาร กองกฐินมีผลไม้
Och det räckte bara att justera handbromsen.
รากไม้จ้าหลายอัน หลายอย่าง
Behövde inte byta någonting.
ต่างคนก็ต่างคน ไทยที่อยู่ในสวีเดน
Och nu tog jag med ekonomen, då var inte det inget bra.
ล่ะจ้าก็ พากันมาร่วมจิตร่วมใจกัน ทำบุญจ้านี่เป็นบุญกฐิน
Där fick vi fri lånebil.
โอเค
ทอดถวายมื้ออื่นจ้า
Vad kostar 700 eller?
นี่
700, ja.
Ja, men det är
นี่ล่ะจ้าพระอยู่วัดนี่เพิ่นมี
justera lite.
Ja.
พระกันห้ารูปจ้า
Kamkedjan kostar 36.
นี่ล่ะจ้า ผ้ากอง
Så det var.
36 000.
กฐิน
Mm.
กองกฐินต่างแดนจ้า
36 200.
นี่อยู่ไสก็เฮ็ดคือกันจ้าคนไทยมาอยู่มารวบรวม
Det var dyra pengar.
จิตใจญาติธรรม
Men så ja,
นี่น้องสาวเพิ่นมา พร้อมทำบุญนำกัน
jag får se hur det är med
เห็นบ่เพิ่นสวย
สาวหนองบัว
สาวหนองบัวลำภูจ้า
Har
kedja med.
kedja, ja.
สวัสดีค่ะแฟน คลับแน่สวัสดี
Men Clion hade remrem
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
kamrem.
แฟนคลับ
ฮะ
แล้วก็เจเปิ้ลด้วยนะ
Clion hade remrem kamrem.
เอ
คำแรมยอ
อ
เจนัทด้วย
น้องเปิ้นน้องนาด
Okej, vad kostar det?
นี่คุณแม่มาเฮ็ดงานกับ
ตีน้อยด้วยนะ
น้อง
แม่ป้า
ตี
ปิ่นไป
จ้า
น้อยน่ะ
เอาที่นั่งมาไป
นี่ก็น้องสาวที่ผู้เพิ่นมาวัดประจำจ้า
ที่นั่งมา เห็นไหม ลุงหลีเอามาแล้ว เอาไม้ป้าด้วยนะ
น้องสาวสวัสดีค่ะรอบสองน้องลา
Det är dags igen.
สวัสดีค่
แม่ไม่เอาหรอกลูก
สวัสดีค่ะ
ะ
นี่ล่ะจ้าวัดเพิ่นมา
เอาอันเดียว ถ้าน้องปิ่นไม่เอา
ก็อบอุ่นอยู่จ้ามาวัดมาทำบุญทำกุศลเสาร์อาทิตย์ก็
น้องปิ่นเอามาด้วยสิ นั่งสบาย
ไอ้แม่ออกก็บ่ขาดดอกจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
Borten så.
เออ
<laughs>
นี่ที่รักผู้เพิ่นพาไปพามาจ้านี่
อ้าวไอ้นั่นก็ไปแล้วบอก
นี่จ้าเออ
ไอ้ บอค่ะไม่ไป
นี่นะ
ไม่ได้ไปให้ไม่ได้ไปเราไปจ้ะ ว่าอีก10 นาที
นี่ล่ะจ้า
8 นาทีจ้ะ
สิกลับแล้วบ่น้องลา
เดี๋ยวต้องหา
จ้าอาค่ะสวัสดีค่ะ นี่จ้าอันนี้ก็แม่น นี่จ้า ใส่น้ำไว้ทายาดจ้า นี่มีน้ำมีขวดน้ำ
มานั่งนั่ง
นี่จ้า
แอบยาว
จ้าน้องเพิ่นเข้ามาจ้า นี่จ้าน้องนี่น้องเพิ่น
อ้าวน้องปิ่นไม่เอาเหรอ
จ้า นี่แหละจ้า นี่ พี่ๆน้องๆสุผู้สุคนจ้าอันนี้มาทางนี้ สวัสดีค่ะน้องส้ม
ใครน่ะหนูตาพอดีสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะตาไม่ดีต้องใส่หาตามาหายายสิน้อง
อ้าวอีหลีเด้พี่หนูต้องหนู
นี่
หลายเติบแล้วรุ่นนี้ค่ะ
นี่ต้นประปาต้นดอกเงินจ้า
เอา
อันนี้น้องสาวน้องส้ม
สวัสดีค่ะ
คนยังสวยเหมือนเดิม
นั่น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 
<laughs> สวัสดีจ้าแฟนคลับ
จกเงินให้สบาย
พี่เปิดช่องยูทูบเบอร์แม่น้องลา
บ้า
ถ่าย YouTube ด้วยนี่
มา
นี่น้องสาวคนงานวัดประจำค่ะ คนสวย
วัน มีคนเบิ่งร้อนล้านคนอยู่บ่
<laughs> นี่ กำลังค่ะกำลัง <laughs> อันนี้น้องตาสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับเนี่ยน้องลา
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่มากระท่ายกวัดจ้าประจำคนนี้ขาดบ่ได้คันคนนี้ขาดก็คือบ่มีคนมาวัดเลย <laughs> บ่ตายบ่ทันตาย อันนี้ก็เป็นผ้าไว้ทาไอ ทอดผู้ใดมาต้องการเฮ็ดสังฆทานเนาะจ้าก็มีผ้ามีเครื่องอุปการบริขารอยู่นี่ล่ะจ้า นี่ต้องการไผมาอันบ่ได้ซื้อได้อันนี้มาก็เอาเงินใส่กระเป๋ามาเด้อจ้ามาบูชาเอาเงินใส่ทางวัดบริหารทางวัดซอยกันจ้านี่ล่ะ
น้ำบูชา
นี่จ้าทางวัดโกเทนเบิร์ก นี่ล่ะจ้า ก็อบอุ่นอยู่มาแต่ละเทื่อกะ พี่น้องป้องปายญาติธรรมทุกคน นะ คนสวย
ผู้ใดอ่ะ
จ้า นี่ล่ะจ้า
หมา
โอเคเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ย่าจ๋าก็ขอขอบคุณทั้งหลาย
จังได
แฟนคลับทุกผู้ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ย่าจ๋าแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
เขาเอาไป